สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมปราโมททุ่งปลือนะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวความคมมีดทำครัวสแตนเลสตรานกกีวีนะครับ ว่ามีดทำครัวสแตนเลสตรานกกีวีนะครับเขาจะมีความคมสมคำเล่าลือ อย่างที่ยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติหลายๆคนรีวิวหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีนะครับยูทูบเบอร์ฝรั่งนะครับ นี่คือมีดทำครัวเล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มนี้ผมใช้งานประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งเองนะครับเพื่อนๆครับ เขายังมีความคมอยู่นะครับ คมมากเลยนะครับ มีดทำครัวสแตนเลส ตรานกกีวีเล่มที่สองนะครับเล่มนี้ผมใช้งานประมาณ สิบหรือยี่สิบ ครั้งนะครับเขาก็ยังมีความคมดีอยู่นะครับ ส่วนเล่มที่สามหรือเล่มสุดท้ายนะครับเล่มนี้ใช้งานเยอะหน่อยนะครับใช้งานประมาณ แปดถึงเก้า ปีแล้วนะครับ เขาก็ยังมีความคมดีอยู่นะครับผมก็ทำการลับอยู่บ้างนะครับ ลับอยู่เรื่อยๆนะครับ มีดทำครัวสแตนเลสตรานกกีวีนะครับ เขาเป็นมีดทำครัวสแตนเลส Made in Thailand นะครับ เป็นมีดที่มีราคาถูกแต่ว่าคุณภาพดีนะครับ พูดง่ายๆก็คือของดีราคาถูกนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามรับชมกันนะครับว่ามีดทำครัวสแตนเลสตรานกกีวีนะครับเขามีความคมขนาดไหนนะครับเพื่อนๆติดตามรับชมกันเลยนะครับ นี่คือสับปะรดนะครับ สับปะรดพันธุ์พื้นเมืองที่ผมปลูกเองนะครับ ลูกนี้หนักประมาณสองกิโลครึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบความคมนะครับ ของมีดทำครัวสแตนเลสตรานกกีวีนะครับ โดยทำการใช้มีดทำครัวเล่มยาวเล่มใหญ่เล่มนี้ก่อนนะครับ ทำการหั่นยอดนะครับหั่นขั้ว แล้วก็ทำการปอกเปลือกนะครับเปลือกพวกนี้นะครับให้หมดเลยนะครับ โอ้โหคมมากๆเลยครับเพื่อนๆครับ มีดเดียวขาดเลยนะครับ แล้วก็ผมทำการตัดขั้วนะครับ ขั้วผลนะครับโอ้โหเพื่อนๆดูนะครับ คมมากนะครับ คมสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ ผมจะทำการปอกเปลือกนะครับ มีดนะครับลื่นไหลมากเลยนะครับ ต้องระวังอย่าให้เข้าเนื้อด้านในนะครับนี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ ว่าคมขนาดไหนนะครับ โอ้โหคมสุดๆนะครับ ผมทำการเก็บเปลือกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการปอก ด้านบนนะครับ ด้านที่ติดกับยอดนะครับเพื่อนๆดูนะครับโอ้โห คมสมคำล่ำลือจริงๆนะครับ คมมากเลยนะครับ มีดทำครัวสแตนเลสตรานกกีวีนะครับ เป็นมีดทำครัวราคาถูกคุณภาพดีนะครับ เล่มหนึ่งนะครับไม่ถึงร้อยบาทนะครับบางเล่มไม่ถึงห้าสิบบาทด้วยซ้ำนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับโอ้โห ว่าก็คมขนาดไหนนะครับ คมสุดๆเลยครับ มีดคมมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับมีดจะลื่นไหลนะครับ ตอนที่ทำการปอกเปลือกของสับปะรดนะครับไม่มีการติดขัดเลยนะครับ ไม่มีความสะดุดเลยนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆดูนะครับโอ้โห คมมากๆคมสุดๆเลยนะครับ สับปะรดผลนี้ก็หอมมากนะครับเพราะว่าเขาสุกเต็มที่แล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับโอ้โห ใช้เวลาไม่นานนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับใช้เวลาก็ไม่กี่นาทีนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับโอ้โหนี่เฉือนเอาเนื้อเลยนะครับ โอ้โหหล่นละ เพื่อนๆดูนะครับความคมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะตาสับปะรดออกนะครับ โดยการใช้มีด ทำครัวทั้งสองเล่มนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมใช้มีดเล่มใหม่นี้ก่อนนะครับเล่มใหม่แกะตาสับปะรดนะครับ โอ้โหคมมากเลยครับเพื่อนๆครับ คมสุดเลยนะครับ ผมจะทำการแกะนะครับ ด้านบนด้านล่างของผลก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราแกะแบบนี้นะครับเขาจะเร็วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ ผมทำการกดมีดนะครับ แกะตาสับปะรดออกนะครับแค่ครั้งเดียวนะครับนี่ครับครั้งที่หนึ่ง นี่ครั้งที่สองนะครับก็คือ แค่ด้านละครั้งนะครับ ไม่ต้องกดเยอะนะครับเนี่ยครับ ฟึบนะครับโอ้โห คมจริงๆเลยนะครับ คมสุดๆเลยครับ ตาสับปะรดนะครับ เพื่อนๆต้องทำการแกะออกให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าแกะไม่หมดเวลาที่เราไปรับประทานนะครับ ตาพวกนี้นะครับตาสับปะรดเล็กๆพวกนี้ครับจะทำให้ระคายเคืองในปากนะครับระคายเคืองในลำคอนะครับทำให้คันนะครับ ผมจะใช้มีดเล่มนี้ด้วยนะครับนี่ครับมีดเล่มนี้ใช้งานมา แปดถึงเก้า ปีแล้วนะครับ นะครับลองดูว่ามีความคมขนาดไหนนะครับ อือหือเพื่อนๆครับ ยังคมเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานมา แปดถึงเก้า ปีนะครับแต่ว่า มีดทำครัวสแตนเลสตรานกกีวีนะครับเขาก็ยังมีความคมเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ โอ้โหคมมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อมีดทำครัวสแตนเลสตรานกกีวีมาใช้งานนะครับมาใช้ทำครัวนะครับ ผมว่าคุ้มนะครับ คุ้มค่ากับเงินที่เราซื้อมามากเลยนะครับ ใช้งานได้หลายปีด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับโอ้โห คมมากเลยครับเนี่ยเพื่อนๆดูครับ ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ สับปะรดก็งอมมากนะครับมีน้ำสับปะรดออกมาเยอะเลย เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ สับปะรดที่ผมปอกเองนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการหั่นนะครับ โดยการใช้มีดทำครัวสแตนเลสตรานกกีวีเล่มใหญ่นะครับ นี่ครับผมจะใช้เล่มใหญ่เล่มนี้นะครับทำการหั่นนะครับ หั่นใส่ในนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ คมมากเลยนะครับ ปุ๊บเดียวเลยนะครับโอ้โหเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มีดเดียวเลยนะครับ ทำการผ่าสับปะรดออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเนี่ยครับ อือหือคมมากเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเขาคมขนาดไหนนะครับ นี่ครับ แล้วผมต้องการหั่นนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ลงในชามนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูโอ้โหฟึบ ฟึบเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ฟึบนะครับฟึบเพื่อนๆดูโอ้โหแบบฟึบฟึบฟึบ แล้วก็เหลืออีกซีกนี้นะครับซีกนี้ก็ทำการผ่านะครับ ผ่าครึ่ง แล้วก็ ผ่าแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซีกนี้ผ่าทีเดียวเลยเป็นสี่ชิ้นนะครับ โอเคครับ แล้วก็ผมจะทำการหั่นนะครับ เนี่ยครับ หั่นฟึบฟึบเพื่อนๆดูนะครับโอ้โหฟึบ มีดคมมากเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สับปะรดน่าทานมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะทานสับปะรดชามนี้นะครับผมเอาไปใส่ช่องฟรีซไว้ก่อนนะครับ ให้สับปะรดเขาเย็นนะครับเวลาที่นำไปรับประทานหรือนำไปกินนะครับก็จะอร่อยมากนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ